สวัสดีครับ แฟนๆ Audi ทุกท่านครับ เจอผมอีกแล้วครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครับ แล้วในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สี่ ของมอเตอร์โชว์แล้ว แต่ว่า Audi เรายังไม่หมดแค่นี้ครับ เรามีรถนำเข้ามาเปิดตัวในงานกลางงานนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่ขับดีที่สุดเท่าที่ผมเคยขับมาในชีวิตเลยนะครับ ตามผมมาดูเลยดีกว่าว่ารถคันนี้คืออะไรครับ มาเลยครับ และนี่คือรถที่ผมรอคอยครับ และผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็รอคอยเช่นเดียวกัน นั่นคือ เอ สี่ Avant สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ Icon Black ครับผม มาในปีนี้เราปรับปรุงออปชันมันขึ้นมา แต่ว่าเราจำหน่ายในราคาเดิมนะครับ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ เรามีการตกแต่งเป็นแบบ Black Edition นะครับ ตามรูปแบบของ เอ สี่ Avant ที่เราเปิดตัวมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ แต่จุดที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับคันนี้คือว่าไฟหน้าเนี่ยเราได้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ครับผม ก่อนหน้านี้เป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดา แต่ตอนนี้เราใส่ไฟหน้าตัวท็อปของ เอ สี่ ครับ เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ใครที่ติดตามผมจะทราบดีว่าผมเรียกมันว่าไฟเต้นระบำนะครับ เวลาที่เราขับรถสวนกับคนที่ขับตามมาเนี่ยเขาจะดับไฟ แอล อี ดี บางดวง เพื่อให้ไม่ไปแยงตาเขาหรือถ้าเกิดเราขับตามคนอื่นเขาเนี่ยเขาก็จะดับ แอล อี ดี บางดวงเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่ให้ไปส่องกระจกมองหลังเขาด้วยเช่นเดียวกัน ไฟตัวนี้นะครับมีมูลค่าเพิ่มมาอีกประมาณแสนกว่าบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้มาฟรีๆกับรถราคาเดิมนะครับ ตามผมมาด้านข้างครับ การตกแต่งแบบ Black Edition นะครับ เราจะเห็นว่า กระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะครับ คิ้วขอบโครเมียมรอบคันก็เป็นสีดำ แต่จุดที่เด่นที่สุดของรถคันนี้ครับ คือบริเวณล้อครับ ล้อคันนี้เราใส่ล้อลาย อาร์ เอส สี่ เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ลายเดียวกับ อาร์ เอส สี่ เลย เพียงแต่ขนาดจะย่อลงมา หนึ่ง นิ้วนะครับ จาก ยี่สิบ นิ้วใน อาร์ เอส สี่ เป็น สิบเก้า นิ้วใน เอ สี่ Avant คันนี้ครับ แต่ว่าก็สวยงามเพียงพอเต็มซุ้ม สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูด้านหลังกันครับว่า เอ สี่ Avant มีอะไรดีครับ ด้านท้ายรถตามรูปแบบของ เอ สี่ Avant นะครับ เป็นรูปแบบสไตล์รถสเตชันแวกอน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านในแน่นอนว่าเหลือเฟือเลยนะครับ เหลือเฟือ เปิดอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบไฟฟ้า ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระก็ดึงออกมาเก็บได้ครับ แล้วตัวแผงนี้ทั้งแผงเนี่ยถอดออกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะเพิ่มเก็บสัมภาระให้เต็มบริเวณด้านบนถอดได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับ เรายังมีแผงบังด้วยนะครับ ในกรณีที่เราขนของเยอะๆนะครับ เราต้องการป้องกันไม่ให้ของมันหลุดลงไปบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง สามารถดึงแผงนี้ขึ้นได้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยไปอีกหนึ่งระดับนะครับ ฝาท้ายแน่นอนเป็นฝาท้ายไฟฟ้า สามารถเตะเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ รถคันนี้ครับ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro with Ultra Technology ครับ เวลาที่เราพูดถึง Ultra Technology นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้สามารถปรับเป็นขับเคลื่อนสองล้อหน้าได้ ในยามที่เราไม่ต้องการใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งระบบนี้มันจะปรับโดยที่คนขับเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลยครับ การออกตัวทุกครั้งยังออกด้วยระบบขับสี่นะครับ แต่เมื่อเราขับตรงทางตรงธรรมดา เราไม่ได้เร่งเครื่องแรงอะไรมาก เขาจะปรับเหลือแค่สองล้อหน้าครับ เพื่อทำให้รถมันประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ เอ สี่ Avant คันนี้ครับ เรายังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีก สาม รายการเป็น Driver Assist ที่เพิ่มเติมจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ สาม รายการจะมี Blind Spot ครับ แล้วก็จะมี Rear Cross Traffic แล้วก็มี Exit Warning ครับ Blind Spot จะเป็นระบบช่วยเตือนครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลน เกิดมีรถที่ขับขึ้นมาข้างๆนะครับ ระบบจะเตือนทันทีว่ามีรถขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ ส่วน Exit Warning นะครับ เวลาที่เราจอดรถเรียบร้อยกำลังจะเปิดประตูเพื่อลงจากรถครับ ถ้าเกิดมีรถขึ้นมาข้างๆ หรือมีมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆครับ ระบบจะเตือนมาว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูนะครับ สุดท้ายคือ Rear Cross Traffic ครับ เวลาที่เราถอยออกจากช่องนะครับ ถ้าเกิดมีรถผ่านมาบริเวณท้ายรถ ระบบจะเตือนขึ้นมาเช่นเดียวกันครับว่าอย่าเพิ่งถอย อันนี้คือระบบ Driver Assist สาม รายการที่เราเพิ่มให้สำหรับ เอ สี่ Avant คันนี้ครับ เอ สี่ Avant นะครับ เราให้ภายในเป็นแบบ S-Line Interior ด้วย แล้วก็เป็น S-Line แบบที่เป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะครับ บริเวณเบาะนั่งเนี่ยจะเป็นลาย Diamond Cut หนังเป็นแบบ Nappa นุ่มมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยท้ายตัดนะครับ แล้วบริเวณมือจับต่างๆเนี่ยมีการบุนะครับเพื่อให้ดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แผงภายในทุกชิ้นเป็นแบบ piano black หมดเลย คมเข้มดุดันจริงๆเลยนะครับ ส่วนหน้าจอแน่นอนเป็น Virtual Cockpit ครับ แล้วก็หน้าจอกลางก็เป็น เอ็ม เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อ Smartphone Interface ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Google ต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็นเบาะ Diamond Cut เช่นเดียวกันครับ และเนื่องจากมันเป็นรถที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารด้านหลังได้ แล้วเราก็มีม่านด้านหลังให้ด้วยนะครับ บริเวณม่านข้างนะครับ มีแอร์ด้านหลังเป็นแอร์สามโซนนะครับ ด้านหน้าสองโซน ด้านหลังอีกหนึ่งโซน แล้วอุปกรณ์ที่หลายๆคนถามหาครับก็คือหลังคาแบบ panoramic นะครับ สามารถเปิดได้กว้างมากๆนะครับ บริเวณหลังคาเนี่ยขึ้นขึ้นมาถึงกลางรถเลยนะครับ แต่เวลาเปิดเนี่ยจะเปิดเป็นชิ้นตรงกลางนะครับ แล้วก็ไหลออกข้างหลังนะครับ เครื่องเสียงคันนี้แน่นอนครับ เป็นเครื่องเสียงตัวท็อป เป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับ เรียกว่าเสียงไพเราะเพราะพริ้งมากๆครับ ด้านพละกำลังเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบ แรงม้า สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้านะครับ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ S-Tronic นะครับ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายในเวลาเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในปีนี้เนี่ยเราได้โควต้าของรถรุ่น เอ สี่ Avant Icon Black นี้มาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆ Audi ท่านใดที่สนใจ เอ สี่ Avant อย่ารอช้านะครับ มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ครับ สีเขียว District Green สวยๆ แบบนี้มีให้ท่านค้นหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับ ขออนุญาตแนะนำครับ ให้รีบเข้ามาที่งานมอเตอร์โชว์หรือติดต่อผู้จำหน่ายใกล้บ้านท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ